อันนี้เราก็จะ ทำ ที่หลบ ของลูกกุ้งลงเดินนะครับ โดยใช้หลอดกับท่อ PVC เป็นหลอดกาแฟหรือหลอด อะไรก็ได้ฮะ เสร็จแล้วเราก็ตัด ต่อไปแล้วก็ไปนาบกับเตารีดนะครับให้มันติดกัน เดี๋ยวจะไป แค่นี้ครับเราก็ได้ เอาไว้ เป็นที่หลบลูกกุ้งลงเดินนะ มันมีหลุดแล้วอะแสดงว่าในตะกร้าก็ยังมี
ก็ยกมาทางตะกร้าดิ เอานี้วางไว้วางไว้นี่
โอ้ลงเต็มเลยตัว
เอามาใส่กระมัง
ลูกปลาไม่ไหว
ฮะ
ไอ้กุ้งก็ลงเต็มเลย ยังไงปลาออกได้วะ
เอาใส่ไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยแยกเอาค่อยตักเอาช้อนตัก ดูกับใบไม้อะ แกะฝามันออกก็ได้นะ
โอ้ยเต็มเลยหลายตัวเลย
แกะฝามันออกก็ได้พอ
แกงไงวะ อันนี้คือลูกกุ้งที่ลงมาจากท้องแม่ก่อนแล้วนะครับยังไม่ได้เก็บ
โอ้ยนะบ่ทั่วหรอกมันก็เดิน
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เขย่า
ไปเรื่อย
ทำคลอดเลย
ยังไม่ได้เขย่า
มันเดินไปเรื่อยเนาะ
มันเดินออกมาหากินได้แล้วอ่ะ ปกติเขาต้องทำอ่อนกว่านี้เนาะ เราทำช้านะเนี่ย แป๊บเก็บแป๊บ
เห็นไหมครับมันกำลังเดินไม่ใช่
มันลงเดินแล้ว
ลูกกุ้งกำลังเดินมันลงเดินออกจากแม่แล้วครับเห็นไหม ตัวเล็กๆ
ในนี่หรือ
จ้ะจะได้นับแม่หนูจะพยายามนับ
ก็ลอง
ช้อนตักโอเคค่ะ
นะเช็ดหน้ามันหน้ามัน
เอาไปตัดเอา เหนื่อยบอกสิ
ทรงผมเป็นไง
โคตรหล่อ ทาแป้งก่อนไหมแป้งตลับ
เอายังเอานะ
โอ้ทำงานทำงาน
เอาเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆและแล้วเวลาเราคอยก็มาถึงหลังจากที่ทำ
บ่ออนุบาล
ระบบ บ่ออนุบาลไว้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราคอยมาประมาณ4 เดือน จะถึงเวลาทำคลอดแล้วครับแต่ก็มีที่หลุดลงเดินเพราะว่าผมทำนี้เสร็จช้านะครับ มันก็มีลงเดินกับพื้นไปบ้างอันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลอดนะครับมาดูกันครับ
เดี๋ยวบอกเขาเรื่องพักน้ำไว้ก่อน
น้ำนี้ผมพักเป็นน้ำประปานะครับพักไว้1
พักไว้รอ
คืนแล้ว
สองมั้งสอง
2 คืนแล้วพักไว้สัก2 คืนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาบ่อนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับ แล้วก็ทำระบบเป็นน้ำหยดแต่ตอนนี้
น้ำไม่พอ
น้ำไม่พอครับต้องพักน้ำไว้อีกก่อนแล้วก็เลยต้องใช้ออกซิเจน แทนไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ
มีแก้วไม่มี
โอ้ยออก
เอ้ย
ลงโดดไปแล้ว
ไม่เป็นไรอย่างนั้น
โอ้นี่เต็มเลยดู
โอ้โหหลุดเต็มเลย
เขย่าออกเขย่าออก ในแก้วมีไหม
ยังไม่ได้ทันทำคลอดเลย
ลูกมันแก่แล้วไง
มันเริ่มหากินแล้ว นี้เรายังต้องดูแม่นะครับว่าท้องในท้องหมดหรือยัง
โอ้ยัง โอ้ลูกแก่จริง
เป็นก้อนๆเลยนะ
ใช
โอ
มันเกาะกัน
่
้ เอ้ย
ใส่ถุงมือไหม
นี่ครับ วิธีจับ
โอ้โหเป็นก้อนเลยนั่น
เดี๋ยวนะซูมก่อน
ให้ถ่ายรูปด้วย
มือบาง
ซูมไม่ได้เลย
ปรับให้มันใกล้สุดแล้วก็ปรับออโต้
โอเคอะประมาณนี้แต่หนูจะไม่ขยับนะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ วิธีจับนะครับพยายามใช้นิ้วนึงกดหางเขาไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะดีดแล้วก็ปกติต้องนิ้วโป้งต้องยาวกว่านี้แต่ผมขยับไม่ได้ละนิ้วโป้งต้องมาจับล็อกที่กล้ามไว้นะฮะ นี่ครับแล้วก็เขย่าเลยครับ
เหนียวแน่น
โอ้โหไม่เอา
ออกไหม
<laughs> ไม่ยอมออก
ออกไหม
ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว โอ้น่าจะถึง300ว่ะ เหนื่อยแล้วเลยนี่
ออกมันยาก
ยังนะ ยัง
เหลืออีก7ตัว
อีกนิ้วหรือเปล่า
เคลียร์ออกเลย
อีกนิ้วนึง วิ่ง สะดวกเลยนะลูกออกแล้วอะ
นี่นะครับ น่าจะประมาณ200ขึ้นฮะ
3
น่าจะประมาณ200กว่าขึ้น
สามเลยนะสามสี่นั่นแหละ เยอะมาก
เยอะมากครับ
เออจะวางไง เกาะก้อนกัน
นี่นะครับแม่เดียวครับ
ตัวนั้นเคยตายละหงายท้อง
แม่เดียวครับประมาณเกือบ300ตัวได้ผมว่านะ ตัวนู้นโตกว่าเขาเห็นไหม2ตัว
ถ้าตัวไหนที่แข็งแรงมันจะวิ่งออกมาข้างนอก
นี่ตัวนี้วิ่ง เนี่ย
เนี่ย2ตัวนี้จะแข็งแรงกว่าเขา
ไม่แน่หรอกมันอาจจะพักฟื้นเนี่ยตัวที่หงายแล้วงองอะไรเงี้ย
ใช่ไหมครับ
เขาให้เอานั้นนะไปให้มันอะเศษผ้าหรือเศษผ้า
อะไร หลังไข่ก็ได้ไอ้หลอดที่เรานั้นก็ได้ แล้วครับ ไข่อะ
ง่ายไปแท็กนะเดี๋ยว
อันนี้เราจะเอาแม่แรกลงไปก่อนเพราะว่าอ่างมันเล็กครับเดี๋ยวกลัว
เอาจุ่มลงไปทั้งถังดิเออ เอานั้นมาไว้ หลอด
เดี๋ยวเพิ่งเข้าทีเดียว
กระจุกเลยนะ
อ่ะ
กระจุกเลยอะ
เอาไป อ่างนี้ก็ระบบยังไม่สมบูรณ์นะครับคือทำแบบ ยังรีบๆแล้วก็ปั๊มที่สั่งมานะครับปั๊ม SP 2005 ยังมาไม่ถึงนะครับก็เลยต้องใช้ ปั๊มตัวเก่านะครับแรงดันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับที่จะต้องแก้ไข ก็คือ ตรงช่วงที่ปั๊มดูดน้ำนะครับจากใต้อ่าง คือปั๊มมันดูดน้ำขึ้นไปโดยที่ ไม่ได้ผ่าน กรองนะครับขี้กุ้งข้างล่างอาจจะ ขึ้นมาข้างบน อ่างข้างบนนะครับผมก็เลย ต่อไปก็อาจจะต้องทำเป็น กรองที่ปั๊มก่อนนะครับ กรองที่ปั๊มที่จะดึง น้ำขึ้นมาข้างบนนะครับเพื่อให้น้ำมันสะอาด ขี้กุ้งมันจะได้ไม่ขึ้นมาข้างบนด้วยนะครับ อันนี้หนึ่งอย่างที่จะต้องแก้ไข แล้วก็ พอดีผมรีบนะครับเพราะว่าต้องทำคลอดกุ้งก่อน นี่เป็นระบบอ่างที่ ผมทำเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ายังต้องแก้ระบบน้ำตรงกรอง ตรงปั๊มตัวที่จะดูดขึ้นมาที่ข้างบนนะครับ แต่น้ำก็ยัง สะอาดยังใสอยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องแก้ไขนะครับก็คือรูตัวนี้รูตัวน้ำ ล้นนะครับต้องเจาะเพิ่มเพราะว่า พอเราใส่ ตัวกันเข้าไปแล้ว เศษ ขี้หรือเศษละอองมันไปอุดตรงรูตรงผ้า ตัวนี้ครับ ต้องเจาะเพิ่มแล้วก็ว่าจะทำตัวครอบลงไป ที่มันใหญ่หน่อยแล้วก็ทำเจาะรูข้างๆเพื่อให้น้ำมันซึมเข้าแล้วก็ใช้ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับกัน คือให้น้ำซึมผ่านได้เจาะรูใหญ่หน่อยแล้วก็เข้าไป ครอบไว้นะครับแล้วก็เข้าไปแล้วก็ให้น้ำมันซึมเข้ามันจะได้กัน เศษผงเศษอาหารที่จะไปอุดรูนะครับทำให้น้ำมันไหลช้า นี่ครับสองอย่างที่ต้องแก้ไขนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ นี่ครั อ่างระบบน้ำวน เป็นอ่างที่ผมคิดขึ้นมา อาจจะไปคล้ายๆกับของคนอื่นที่เขาทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าระบบ อาจจะแตกต่างนิดนึงหรือว่า อาจจะไม่เหมือนทุกอย่างนะฮะ ก็ผมนั่งเขียนแบบเมื่อ คืนเมื่อวานนี้ เพราะว่า กุ้งผม จะลงเดินแล้วนะครับ ก็เลยต้องรีบทำให้เสร็จ ภายใน2วัน ใช้อ่างกระบะปูนนะครับ ตอนแรกผมจะใช้เป็น ฟิวเจอร์บอร์ด แต่ผมคิดแล้วความทนทานแล้วก็ ความรวดเร็วในการทำ ผมคิดว่าอ่างปูนมันเร็วกว่า แล้วผมใช้เป็น อ่างปูนสีฟ้านะฮะ มันจะแพงกว่า อ่างปูนดำประมาณอีก100 บาท แต่ผมก็ยอมนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำคลอดลูกกุ้งแล้ว เวลากุ้งมันลง แล้วเราจะได้มองเห็นตัวกุ้งนะครับ ถ้าเป็นสีดำมันจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ ก็เลยยอมเสียเพิ่มอีกลูกละ100 บาท ก็ อาจจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนที่ เลี้ยงกุ้งมือใหม่มาพร้อมๆกันกับผมนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่ที่ ทำคลิปมาตั้งแต่เริ่มต้นเข้าไปซื้อ พันธุ์กุ้งนะครับ มาลองเลี้ยงครั้งแรก แล้วก็ ทำต่อมาหลายๆคลิปต่อมาเรื่อยๆ ก็ โดย พยายามคิด อุปกรณ์ต่างๆที่เราทำใช้เองได้นะครับ โดยที่เลี้ยงในพื้นที่ไม่มากที่หลังบ้าน พื้นที่ 4 คูณ 4 เมตรนะครับ ห้องที่ผมเลี้ยงอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จไป ระดับหนึ่งแล้วครับ เพราะว่า ได้ตั้งแต่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมพันธุ์ รอมาอีก 4 เดือนกว่าที่จะผสม รอมา2 เดือนกว่ากุ้งจะผสม แล้วก็หาวิธีการทำให้กุ้งผสมกัน แล้วก็ หาวิธีจัดบ่อให้กุ้งผสมกัน แล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ได้ผล ของผมก็ได้ผลนะครับ ได้ผลทุกตัวเลย ก็ เป็น อีกแนวทางหนึ่งแนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าได้ทำแบบผมแล้วก็ ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะฮะ ก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วอันดับต่อไปของผมก็มาถึงคิวตอนนี้ก็ ทำคลอด กุ้งนะครับ ได้ทำด้วยตัวเองละก็โอเค ผ่านไปด้วยดีนะครับ แล้วก็มาทำระบบอ่างน้ำวน อันนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆมือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ จะมาให้กำลังใจมาติชมกันได้นะครับ ว่ายังไงแต่ก็ แนะนำโดยสุภาพนะครับ แล้วผมจะรับฟังทุก คำติชมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์อะไรมาผมก็จะตอบ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมใหม่นะครับ แล้วก็ผู้เลี้ยงมือใหม่ ก็ฝากกดติดตามใต้คลิป นี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ มันยังมีอีกหลายปัญหาที่เราจะต้องเจอ แล้วผมก็จะศึกษาแล้วก็จะเอามา เผยแพร่เป็นแนวทางนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่เลี้ยงกุ้งมือใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ